ทุกคนมาดูคลังสมบัติของผมครับ หลังท้ายรถครับผม มาโรงงานกะพกมาคือเก่าเด้ครับผม พกมาคือเก่า อุปกรณ์ พกติดรถไว้ตลอดครับ ทุกคน <laughs> พกติดรถไว้ตลอดเลย ของทำมาหากิน ของหาอยู่หากิน <coughs> ก็จะไปนู่นแหละครับ ไปหมายอยู่ที่บ่อของโรงงาน อยู่ข้างๆ โรงงานนู้นครับ ไกลๆ นู่นแหละครับ เห็นหลังคาอยู่นู่นแหละครับ ไปทดสอบช่วงระหว่างพักเบรก จะมีตัวหรือเปล่า
หว่านแหโลด บ่ซั่นก็สูบโลด
พี่เขาอยากไปดูด้วยครับ ไปครับ ไปลุ้นในช่วงระหว่างพักเบรกครับ พักเบรกของโรงงาน 1 ชั่วโมง โอ้ กว่าจะถึงบ่อก็ประมาณ 100 กว่าเมตรนี่แหละครับ <laughs> ใจรัก ใจรัก ป๋าบ่ต้องมาก็ได้ดอก มันไกล ไปกันครับ โอ้ แดด แดดร้อนขนาดไหนก็ไปเหมือนเดิมเนาะ นู่นครับ บ่อ ไกลมาก นี่เป็นลานจอดรถที่เขาทำใหม่นะครับผม ลานจอดรถ เวทีที่พากันกินเลี้ยงกันอยู่ตรงนี้แหละครับ เวทีอยู่ตรงนี้ ไอ้ลานจอดรถจะเป็นที่นั่งของพนักงานเรา ที่ผมถ่ายรูปลงในเพจไว้นะครับ ไป โอเคครับ เดินไป กว่าจะถึง
เนี่ย พ่อบ้านได้ประจำ
ศาลตายาย ศาลเจ๊ก ศาลจีน ประจำโรงงาน นี่ครับ หมายของเรา หมายของเรา
เอาปลาเยอะนะเนี่ย บ่อ มีแต่ปลาตัวใหญ่
สำรองน้ำไว้ใช้ภายในโรงงาน โอ้ เราไปยังไงล่ะนี่
ฮะ นี่ ปีน ตรงนั้นไปยาก นี่ปีนตรงนี้
โอ้ ต้องปีนข้ามไปเลยครับพี่น้อง เอ้ย
ไว้ไปประจำ ดูไอ้อันนี้ครับ ช่างกรคัตติ้ง
โอ้ ลงมาแล้วครับทุกคน โอ้ย
สระนี่ใช่ ไม่ประปาใช้ประปาด้วยใช้สระด้วย
จะมีปลาสักตัวไหมเนี่ย
ถ้าใช้แต่น้ำ ถ้าใช้แต่บาดาลโคลน
<laughs> สู้เกิน
แต่ก็ใช้
แค่นี้ก็กินเวลาเป็น10 นาทีแล้วทุกคน
นี่แหละ
กว่าจะมาถึงเนี่ย
ที่ว่าที่เรา ใช่ประปาอยู่นี่ที่เราใช้ ผมไม่รู้
กินเวลาเป็น10 นาทีแล้ว
เราก็ยังไม่รู้ว่า
ไปมุมไหนดีเนี่ย
แต่ไม่รู้ว่ามีสระใช่ไหมไม่รู้ นี่สระนี่แหละ
ไปมุมนี้ดีกว่าทุกคน
อันนี้ที่
ไปมุมนี้ดีกว่านะ
ที่โรงงาน ดูเหมือนเล็กนะเนี่ยแต่ใหญ่อยู่นะยาวไปฝั่งนู้น
โอ้
ใช่
ที่ลงลำบากมากเลย
ผมลงประจำเวลา
โอ้ยเนาะ
ตาม
<laughs> น้ำลงอย่างเยอะเลยครับทุกคน
แต่ถ้าช่วงหน้าทำนา น้ำมันจะไหล
2 เดือนที่แล้วยังไอเดือนที่แล้วยังอยู่ในระดับนี้เลยครับ
จาก แสดงว่า
เนี่ยในระดับ
เยอะ
นี้อยู่ แต่มาเดือนนี้ น้ำลงอย่างเยอะเลย เย้ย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 โอ้โหเกือบไปแล้วครับ โอ้เกือบยุบแล้วครับทุกคน <laughs> ขี้โคลน ขี้โคลนโอ้ ขี้โคลน เอามันตกตรงนี้แหละ ตกตรงนี้แหละ มีปลาหรือเปล่าทุกคน <laughs> อันนี้ผมตกแบบ ใต้น้ำนะครับ ตกแบบใต้น้ำ ตีไปปล่อยให้ตกถึงพื้นให้เหยื่อตกถึงพื้นแล้วก็ค่อยๆ กรอมา มีปลาช่อนหรือเปล่า <laughs> มีเขาใส่เบ็ดด้วยครับ ใส่เบ็ดป่อม มีเบ็ดคันปักข้างๆด้วย มีเบ็ดลอยด้วย มีท่อลงประปา ใช้ไป สาธารณูปโภคภายในโรงงานครับ น้ำลงเยอะมากเลย ดูขั้นมันครับ ดูขั้นมันปกติน้ำจะอยู่ ตรงนั้นแหละครับเนี่ยตรงคอท่อนะครับตรงนี้น้ำลงลดลงเยอะมาก หน้าแล้งแล้ว น้ำลดลงเยอะมากเลยครับ ไม่มีตัวเลย โอ้ ไม่คือเลยทุกคน ไปดีกว่า <laughs> กลับดีกว่า ได้เวลาแล้ว ไม่ถึง 30 นาทีเลยครับ โอ้ย <laughs> พอจะได้ตกได้จับก็เอาเนาะ คันเบ็ดนี่เนาะ โอ้ ข้ามมาแล้วทุกคน เฮ้ย แดดร้อนมากเลย โอเค แดดร้อนทุกคน พอจะได้จับได้ตีก็เอา ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ครับ <laughs> ช่วงพักเบรกครับทุกคน เฮ้ย ได้เวลาเข้างานแล้ว ไปทำงานต่อครับ <coughs> พอจะได้จับได้ตีได้เล่น ก็เอา <laughs> ความสุขเล็กๆน้อยๆครับผม โอเคครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ <laughs> ถ้าชอบก็ไลค์ ถ้าใช่ก็แชร์นะครับผม ฝากกดติดตามบ่าวกร กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้บ่าวกรได้มีกำลังแรงใจทำคลิปให้พี่น้องได้รับชมต่อไปครับผม โอเค ขอบคุณครับ